ไปแล้วเจ้าอาม ดำลงไม่สุด ดำลงไม่ได้ไม่สุด ดำลงไม่สุด โอ้เจ้าอามไหม
ไอ้บังถอย ถอยบังถอย
ได้แล้ว ไม่สุด ไม่สุด
ดำลงไปสู่ไหนบัง
ครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เพจดัมซิ่งครับ เอา ไม่สุดว่ะ เออสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว เอ้าใครขับดิ โอ้เท่าแก่วะ โอ้ เสียตินจวดเองเลยอ่ะ เอา เอาพี่ต้อม มาอีกรอบหนึ่งได้โยมาอีกรอบหนึ่งได้ มาเลยมาเลย เอาครับเสียตินล่ออีกแล้ว พี่ตินขับเจ้าร็อกกี้ครับ จะรอดไหม ทางก็โหดเหี้ยมมันนำไม่หิตครับ <laughs> รถไถก็ยังซ่อมไม่เสร็จพี่น้อง เอาให้ถอดธงอบีบอกครับ เอาแล้วเตรียมพร้อม หนึ่งสองสามจวด นี่เดินหอบด้วย ยังยังยัง บ้าเสียงเดินหอบไหม หมดไปแล้วห้าลิตร <laughs> ไป
มาทางนี้ครับ
ไปแล้ว เอาเอาไป โอ้ได้อยู่
แล้วหักแล้วแหนบ
เสี่ยตินขับ นี่เองแต่เช้าเลยครับล็อกกี้สายจวดเองเลย อย่าไปหมดตรงนู้นเลย โอ้ได้อยู่
อ่า
อ่าอ่า
เรื่อยเลย
อ่าอ่าอ่า
เป็นกับคนขับ
เอออะไรนะ
แม่คนขับ
เป็นกับคนขับนอกพี่ตินขับยังไม่เร่งขนาดนั้น
บ่อนู้น บ่อนู้นก็แล้วบ่อนี้ก็เหมือนกัน เออคนขับ
อยู่เป็นที่คนขับ
ขับรถยังไม่เข้าใจรถเลย
อืมยังไม่ค่อยรู้จังหวะใช่ไหม
เป็นพี่นะ
<laughs> พี่ตินออกได้สบายสบายไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะด้วย ไปแก๊สผมหายไปไหนวะ เอาไว้บนรถเนี่ย ฮะ ปวดขี้อ่ะ ถ่ายคลิปทีไรปวดขี้ทุกทีนะ ไปไปขี้ ฮะ ฮะ เออไปขี้วะขับไว้ทำไมขับทำไมน้อง
นี่นะครับอยากทำงาน
เออขับสลับกับพี่ติน
เรื่องใหญ่ โอ้ระวังมึงขาคนด้วยระวังนั่นน่ะ
ให้ได้คลิปน้อย วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะจ๊ะ <laughs> สายรอเลย
เดือนนี้ก็ได้ตังค์นะคะ
ฮะ ไหน
เดือนหน้าจะได้ตังค์แล้วนะคะ
อีเดือนนี้เนี่ยตอน ถ้ามันรวมกันหมดได้ร้อยกูแหล่งก็ได้เดือนนี้ตอนเอ้ยเดือนหน้า มันอยู่ที่คนขับ
ใช่ไหม
ใช่พี่ขนาดพี่ไปยังไม่เหยียบนิดเดียวเอง
ใช่ไหม
ใช่
ไปนี่นี่นี่
เรื่อยๆเรื่อยๆเลยมันอยู่ที่คนขับ
แกตื่นแกตื่น
โอ้ ไม่ถ้าถ้าเป็นพี่อ้ำเนี่ยแกเหยียบพุ่งไปเนี่ยป๊ดโอ้พี่เมื่อวานเนี่ยผมตกใจหมดนะเมื่อวานเนี่ย โอ้มันลื่นเลยเนาะ
มันต้องเบียดมานี่หน่อยเนี่ยตีโค้งมานี่หน่อยเออไปนี่
เข้าเข้ามาเนี่ยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักก็ปีนข้างนี่แหละ แทงมาเลย
อ่ะเสี่ยตินก็จะ ขับก่อนครับ พี่มัน นั่นแหละสองคนละไอ้คนเมื่อกี้ไปบอกกูปวดขี้มาขับให้หน่อยนี่ปวดขี้อ่ะ ต้อมกูไม่ไหวแล้วกูปวดขี้
พี่ยงที่แอร์ไม่เย็น ไม่ได้ที่แอร์ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็นเป็นไร น้ำยา
ยาม
เฮ้ยมันต้องมีที่รั่วเดี๋ยวเนาะพี่เนาะ
หลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่ไหม
โอ้พากันไม่ดีพากันกลัว โอ้
ดูว่าพี่ตินขับรถพี่อ้ำออกไปเมื่อกี้สบายสบายถ้าเป็นพี่อ้ำเหยียบปูดเลยละ
จังหวะเนาะ เหมือนพี่แล้วถ้าเราขับรถไปไหนรู้ใจมันก็รู้จังหวะ
ไปนั่นมาละ ไปทำมาละ
ยางเลย
<laughs>
ห้ายาง
ว่า
เออเปลี่ยน
เห็นพี่เห็นพี่ก็เขาลงอยู่ยางใหม่ปีสองพันยี่สิบ
สิบสอง
ยี่สิบสองเออ ไป นี่ครับต้องหาที่หลบครับ ปัดปัด อ่ะจานโอ เลือกทางไหน เลือกให้ถูกนะ ดูทำหน้าตา อู้แรงมากครับ โอ้สายควันตัวนี้ ออกสบายสบายครับ ตามคิวทอทงฮานามิครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนออกเลยแล้วกันครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ